สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
แพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตรได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ พูดถึงความเชื่อที่ระบุว่าปีชงมีไว้หลอกคนโง่ คลิปวิดีโอดังกล่าวแพรรี่ระบุว่าใช้ชีวิตมาต่อให้เป็นปีที่ไม่ชงไม่เกิดปัญหาเลยเหรอใช้ชีวิตมา300กว่าวันคือชีวิตดีมากว่างั้นปีนี้ไม่ชงก็เลยสบายทำอะไรชิวๆทำอะไรดีหมดทั้งปีมีเหรอไม่มีต่อให้ไม่ชงชงไม่ชงชีวิตต้องมีปัญหา มีใครกล้าบอกไหมสมมติปีที่แล้วไม่ชงชีวิต365วันที่ผ่านมาดีหมดไม่มีปัญหาไม่มีติดขัดมีหรือมันไม่มี ปีชงมันมีไว้สำหรับหลอกคนโง่ เพราะมันขายของได้ถ้ามันบอกว่ามันชงปีชงจะตามมาด้วยการทำพิธีกรรมทุกอย่างแก้ได้ด้วยการเสียเงินหรือจะเถียงที่มันบอกว่ามีเคราะห์ที่มันบอกว่าชงเดี๋ยวมันให้วิธีแก้ชงแต่วิธีแก้ชงคือเสียเงินแน่นอนเดี๋ยวมันแนะนำให้ไปทำพิธีวัดนู้นวัดนี้แต่เสียเงิน เจ้าตัวยังพูดว่าจะไปชงกับใครก็ไปแต่ไม่ได้ชงแล้วคนหนึ่งไม่ได้กินเงินตนไม่ต้องมาชงกับตนตนชงเองได้ ลองคิดให้ดีใช้สติปัญญาให้ดี ว่าที่เขาบอกว่าคุณชงปีโน้นคุณชงมันตามมาด้วยอะไร ถ้าเขาบอกว่าปีนี้คุณชงคุณไม่สบายใจแล้วถ้าเขาบอกราศีนี้ชงร้อยทั้งร้อยคนที่เชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องราศีฟังแล้วไม่สบายใจ เมื่อไม่สบายใจตามมาด้วยการต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ชงเพราะคิดว่าการทำพิธีสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ชงจะไม่เกิดเสียเงินเสียเงินแน่นอนมากน้อยต้องเสียแล้วจะไปเชื่อทำไมความเชื่อที่ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองความเชื่อที่ทำให้เราไม่สบายใจเราจะไปเชื่อทำไม แพรรี่ ไพรวัลย์ได้ฝากถึงคนที่หากินกับความเชื่อถ้าคุณหากินกับความเชื่อแบบนี้ต้องเจอตนหลอกคนได้หลอกไปแต่เจอตนแน่นอนพวกหากินกับความเชื่อคนอาชีพมีเยอะมีมือมีเท้าก็ไปทำมาหลอกกินกับความเชื่อกับคน เดี๋ยวจัดพิธีไหว้ของดำราหูถามหน่อยพระพุทธเจ้าบอกไว้ในพระไตรปิฎกเล่มไหนไหว้ของดำไหว้ราหูพระไตรปิฎกเล่มไหนสอน พวกหมอดูทำไปก็ยังทำมันเป็นอาชีพแต่เดี๋ยวนี้ลามไปยังวัดพาคนไปสวดสะเดาะเคราะห์มีที่ไหนพระไตรปิฎกชีวิตง่ายขนาดนั้นไม่ต้องมีศาสนาพุทธไปนั่งเอาสายสิญจน์พันหัวไม่เอาพันคอไปเลยจะได้หมดทุกข์ไปเลย พร้อมระบุว่าจะเชื่อก็เชื่อไปตนไม่ได้ว่าอะไรคุณจะทำก็ทำไปตนไม่ว่าอะไรแต่มีคนมาถามตนก็จะพูดแบบนี้เพราะตนไม่เชื่อตนมีหน้าที่ให้สติคนไม่ได้ไปล้ำเส้นความเชื่อพวกคุณถ้าตนไปพังพิธีคุณว่าไปอย่าง นอกจากนี้ยังมีการอัพคลิปวิดีโอวิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อเรื่องต่างๆทั้งเบญจเพสสีเสื้อมงคลความเชื่อศาสนา
กูถามมึงหน่อยมึงใช้ชีวิตมาเนี่ยต่อให้เป็นปีที่ไม่ชงอ่ะมึงไม่เกิดปัญหาเลยเหรอมึงใช้ชีวิตมา300กว่าวันเนี่ย คือชีวิตมึงดีมากว่างั้นโอ้ปีนี้ไม่ชงก็เลยแบบสบายเลยชิลๆทำอะไรดีหมดทั้งปีมีเหรอไม่มีค่ะต่อให้ไม่ชงหรือไม่ชงชีวิตมึงต้องมี อ่ะใครที่มึงกล้าบอกว่า365วันอ่ะสมมติปีที่แล้วมึงไม่ชงอย่างเงี้ย365วันที่ผ่านมาคือชีวิตมึงดีหมดไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีติดขัดเลย มีเหรอ มันไม่มี ปีชงมันมีไว้สำหรับหลอกคนโง่ค่ะ เพราะมันขายของได้ไงถ้ามันบอกว่ามันชง ปีชงตามมาด้วยอะไรจ๊ะทำพิธีกรรมจ้ะ ทุกอย่างแก้ได้ด้วยการเสียเงิน หรือจะเถียงกูอะ ไอ้ที่มึงบอกว่ามึงมีเคราะห์ที่มันบอกว่ามึงมีเคราะห์ปีนี้มึงชงเดี๋ยวมันให้วิธีแก้ชงมึงแต่วิธีแก้ชงมึงก็คือมึงเสียเงินแน่นอน เดี๋ยวมันแนะนำให้แก้ชงไม่ยากหรอกไปวัดนู้นไปวัดนี้ไปทำพิธีนู้นพิธีนี้เสียเงิน มึงจะไปชงกับใครก็ไปมึงไม่ได้ชงกับกูแล้วคนนึง ไม่ได้กินเงินกูค่ะไม่ต้องมาชงกับกูกูชงเองได้ กูมีวิธีแก้ชงอยู่บ้าน กูไม่อยากชงกูก็ซื้อแบบน้ำนี่ผสมมาเรียบร้อยไม่ต้องชง กูไม่กินแบบผงกูกินแบบน้ำค่ะวิธีแก้ชง ชงทำไม ไม่ชง ไปชงกับคนอื่น ไม่ชง เอาลองคิดดูให้ดีใช้สติปัญญาให้ดีว่า ไอ้ที่เขาบอกคุณว่าเนี่ยปีเนี้ยคุณชงปีนู้นคุณชงมันตามมาด้วยอะไรหนึ่งปุ๊บบอกว่าปีนี้ปีชงปุ๊บคุณไม่สบายใจแล้วถ้าเขาบอกว่าราศีนี้อยู่ในเกณฑ์ปีชง ร้อยทั้งร้อยคนที่เชื่อเรื่องดวงเรื่องราศีฟังแบบนี้ปุ๊บไม่สบายใจแล้วเมื่อไม่สบายใจตามมาด้วยอะไรตามมาด้วยการที่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ชง เพราะคิดว่าถ้าไปทำพิธีปุ๊บ สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ชงจะไม่เกิด เสียเงิน มึงเสียเงินแน่นอน มากน้อยมึงต้องเสีย แล้วจะไปเชื่อทำไมความเชื่อที่ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทอง ความเชื่อที่เชื่อแล้วทำให้เราไม่สบายใจเราจะไปเชื่อทำไม มันไม่เกี่ยว อยากให้ชีวิตดีมันต้องอย่าไปล้ำเส้นชีวิตคนกูจะล้ำเส้นค่ะ กูจะไปล้ำเส้นค่ะถ้ามึงหาแดกกับความเชื่อแบบนี้ค่ะมึงก็ต้องเจอกู มึงหลอกคนได้มึงก็หลอกไป แต่มึงเจอคนแบบกูแน่นอน อีพวกหาแดกกับความเชื่อคนเนี่ยอย่าไปล้ำเส้นอาชีพคนอื่นมึงทำไมไม่ประกอบสัมมาอาชีพล่ะ อาชีพมีเยอะแยะมีมือมีตีนก็ไปทำสิ มาหลอกแดกกับความเชื่อกับคน ให้เขาไปทำพิธีแล้วก็หายไหม เสียเงินเท่าไหร่ วัดก็ตัวดี เอาละเดี๋ยวราหูอมและจัดพิธีประกอบราหูไหว้ของดำกันกูถามว่าพระพุทธเจ้าบอกไว้ในพระไตรปิฎกไหน ไหว้ของดำไหว้ราหูเนี่ย พระไตรปิฎกเล่มไหน สอนให้คนไหว้ราหูด้วยของดำเนี่ย อ่ะพวกหมอดูทำไปกูก็ยังพอทำเนานะอ่ะกูเข้าใจมันเป็นอาชีพเขาโหราศาสตร์ อ่ะแต่เดี๋ยวนี้ลามไปในวัดในวาอย่างเงี้ยเป็นพระอย่างเงี้ย พาคนไป สวดสะเดาะนพเคราะห์อะไรกันอย่างเงี้ยมันมีในไหนในพระไตรปิฎก ชีวิตง่ายขนาดนั้นไม่ต้องมีศาสนาพุทธค่ะถ้าทุกอย่างแก้ได้ด้วยการแบบไปนั่งเอาสายสิญจน์พันหัวมึงไม่เอาสายสิญจน์พันคอไปเลยล่ะ มึงจะได้หมดทุกข์ไปเลย ทีหลังเอาสายสิญจน์พันคอไปเลยค่ะหมดทุกข์แน่นอน มึงเชื่อก็เชื่อไปกูไม่ได้ว่าอะไร มึงทำก็ทำไปกูไม่ได้ว่าอะไรแต่มีคนมาถามกูกูจะพูดแบบนี้เพราะกูไม่เชื่อ กูมีหน้าที่ให้สติคน กูมีหน้าที่ให้สติคน กูไม่ได้ไปล้ำเส้นความเชื่อพวกมึงนี่ถ้ากูแบบไปพังพิธีมึงอย่างนี้ก็ว่าไปอย่าง